ผ่าศพนะครับแล้วก็มีการวินิจฉัย อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องศพน้องแตงโมนะครับ เป็นการผ่าครั้งที่สองโดย นะครับอาจารย์หมอนะฮะพรทิพย์เป็นคนแถลงข่าวแล้วก็มีนิติวิทยาศาสตร์ นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ดูได้ดีนะครับ สวัสดีครับพี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ นะ นะครับวันนี้เรามากันดึกนิดนึงนะครับ มาคุยกันสั้นๆสี่ทุ่มสิบหกนาที นะครับมาคุยกันสั้นๆนะครับมาคุยกับพี่น้องเราเพื่อนฝูงเรา เอฟ ซี เรานะครับ นะครับเรื่องคดีแตงโมนะครับ ก็คุยสั้นๆครับไม่มีอะไรครับ ก็วันนี้ก็มีการผ่าศพนะครับแล้วก็มีการวินิจฉัย อะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องศพน้องแตงโมนะครับ เป็นการผ่าครั้งที่สองโดย นะครับอาจารย์หมอนะฮะพรทิพย์เป็นคนแถลงข่าวแล้วก็มีนิติวิทยาศาสตร์ นะครับก็ผ่านพ้นไปได้ดูได้ดีนะครับ ก็ขอบคุณอาจารย์หมอพรทิพย์นะครับในวันนี้ที่ที่ได้แถลงข่าว นะครับแล้วก็ยืนยันว่าการผ่าศพ ของนิติเวชตำรวจนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย และก็ละเอียดรอบคอบ นะครับอันนี้ข้อแรกเนี่ยอันนี้ผมขอบคุณแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นะครับเพราะหมอที่ผ่าศพเนี่ยก็หลายคนก็เป็นคนน่ารักมาก ถ้าผมจำไม่ผิดนะหมอที่ผ่าศพที่ไป เอ่อที่นิติเวชตำรวจเนี่ยคือหมอปิ๊กถ้าทำถ้าจำผิดขอโทษด้วย ก็คือเป็นเอ่อก็คือหมอผู้หญิงนะครับ นะครับที่ไปร่วมในการแถลงข่าววันนี้ก็ ก็ยินดีกับ อาจารย์หมอหมอปิ๊กด้วยนะถ้าจำชื่อผิดขอโทษนะน่าจะชื่อหมอปิ๊กนะ นะครับก็เป็นหมอที่เก่งนะนะครับถ้าจำไม่ผิดจบจุฬานะ นะเพื่อนผมเองก็เป็นหมอที่ หมอหมอนิติเวชที่โรงพยาบาลตำรวจถึงสองคนระดับนายพลนะแต่เกษียณไปแล้วเพื่อนผมว่าผมจะหกสิบแล้วเพื่อนผมก็หกสิบ ก็กราบขอบพระคุณอาจารย์หมอพรทิพย์นะ ที่แถลงมาแล้วว่าหมอนิติเวชตำรวจ นะครับนะก็หลายคนนะฮะ ที่ตั้งตั้งใจทำงานนะครับว่าการผ่าศพนั้นเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายละเอียดรอบคอบ ก็ขออนุญาต ขอบพระคุณอาจารย์หมอพรทิพย์แล้วก็ผู้อำนวยการ นิติวิทยาศาสตร์นะครับ ผมเชื่อมั่นการผ่าศพของตำรวจมาตั้งแต่แรก นะครับเพราะว่าผมไม่นั่ง ฟังนะหมอจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยคุยถึงสามชั่วโมง นะครับ ผมสงสารหมอมากนะครับ นะ หมอตั้งห้าหกคนนะที่ร่วมในการผ่าศพของ นิติเวชตำรวจเนี่ย ต้องมาตกเป็นจำเลยสังคมอะไรต่างๆนะ นะถูกกล่าวหาว่าเป็นหมอรับตังค์มั่ง นะ เป็นหมอตำรวจ ไม่น่าเชื่อถือไม่มีความซื่อสัตย์อะไรเนี่ยผม ผมเข้าใจความรู้สึกนะผมอยู่กับหมอถึงสามชั่วโมง นะครับบอกตรงสงสารหมอนะ คนไม่เชื่อหมอไม่รู้ไปเชื่ออะไรกันไม่รู้ ผมนั่งฟังแล้วอยู่กับหมอนะหมอผู้หญิงเลยเพราะหมอปิ๊กถ้าจำจำชื่อผิดขอโทษเนี่ยนะฮะ สังคมไปกล่าวหาว่าเหมือนทำนองว่าหมอตำรวจเนี่ยใช้ไม่ได้ นะครับ ไม่สุจริต นะอะไรต่างๆเนี่ยนั่น มันไม่น่าเกิดขึ้นใน ในยุคปัจจุบันยุค ห้าจี เลย นะหมอตำรวจนะมันก็หมอจบจุฬาจบ นะหลายๆที่สถาบันดีๆทั้งนั้นนะ คนที่เป็นหมอนิติเวชเนี่ยคนเสียสละมันรายได้ไม่ดีต้องเป็นคนมีอุดมการณ์สูง เพื่อนผมก็เป็นหมอนิติเวชเอ่ยชื่อเลยก็ได้ครับ พลตำรวจตรีนายแพทย์พัฒนากิจไกรลาศเพื่อนผม คือนะตอนนี้เกษียณจากโรงพยาบาลตำรวจแล้ว ผมเคยถามเพื่อนหมอพัฒนาว่าการจะเป็นหมอนิติเวชเนี่ยมันต้องเสียสละ นะหมออยู่กับศพมันจะมีรายได้อะไร มันไม่เหมือนหมอศัลยกรรมหมอเสริมสวยทุกวันเห็นนะ หมอศัลยกรรมเสริมสวยร่ำรวย นะหลายคนร่ำรวยเงินทองเยอะแยะมากมายแต่หมอนิติเวชอยู่กับศพ มันจะไปหากินอะไรกับศพมันเป็นหมอที่อุดมการณ์สูง นะครับ ก่อนที่จะมีการผ่าศพครั้งที่สองในวันนี้ผ่านพ้นไปเนี่ย คือผมเห็นใจหมอตำรวจมากโดยเฉพาะหมอผู้หญิง วันนี้ผลการผ่าศพอะไรต่างๆออกมาแล้วว่าหมอของนิติเวชตำรวจ ทำงานอย่างสมบูรณ์ แบบ ก็ดีใจกับหมอด้วยนะอืม วันนี้ผมผมได้โพสต์รูปของหมอ นะที่ผ่าศพ น้องแตงโมนะครับวันนี้นะครับ ก็ยินดีว่าสิ่งที่คุณหมอทำนั้นมันก็ วันนี้คุณหมอพรทิพย์ก็บอกมาแล้วว่าการทำงานของหมอนิติเวชตำรวจนั้นสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ก็ดีใจกับหมอด้วย ดีใจกับนิติเวชตำรวจ ขอบพระคุณ หมอพรทิพย์ นะครับนะวิทยาศาสตร์มันแก้ไขอะไรไม่ได้นิติวิทยาศาสตร์มันไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ ผมเคยบอกแล้ววันนั้นผมไปคุยสามชั่วโมงลงมาข้างล่างแถลงข่าว ผมผมก็พูดความจริงต่างๆที่ผมเห็น ฟันไม่หัก ใบหน้าต่างๆไม่มีร่องรอยการทำร้ายร่างกาย ตาบุบปูดข้างหนึ่งปิดข้างหนึ่ง ก็เป็นไปตามธรรมชาติแต่ไม่มีคนเชื่อ เอาทัวร์มาลงผมสองวันสามวันติดกัน นะครับหาว่าผมโกหก หาว่าผมรับเงินตำรวจ วันนี้จบแล้วนะ นิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมแถลงข่าวแล้วชบการผ่าศพของตำรวจเป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมาย ผมไม่เข้าใจว่าคนโซเชียลทำไม ไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้แต่ไม่เชื่อหมอ วันนี้หมอพรทิพย์บอกว่า ถ้าไม่เชื่อหมอหมอก็ไม่เรียกพูดยังไงแล้ว มันเป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่า โซเชียลมีเดียเนี่ยบางครั้งเนี่ยการเชื่ออะไรมันแปลกนะ คนเป็นหมอพูดไม่เชื่อ ไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ ฟันหักมั่ง ถูกฟันถูกแทงถูกรัดคอเผา ไม่มีเลยวันนี้ อาจารย์หมอพรทิพย์ก็พูดชัดเจนว่ามันไม่มี นะครับมันเหมือนกันเลยการการผ่าศพครั้งที่สองการพิสูจน์เหมือนกับที่ของตำรวจ อย่างนี้เล่าให้ฟัง สังคมโซเชียลเป็นสังคมที่มีแต่อะไรอะไรโกหกมดเท็จใส่ร้าย นะครับไม่น่าเชื่อจะเกิดขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างก็คงจะจบไปแล้วนะครับว่าการผ่าศพของ นิติเวชตำรวจ เป็นไปโดยชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง นะครับ แต่โซเชียลบางคนก็ยังไปไง หาว่าหมอรับเงินมั่งอะไรบ้างนะนะมันไม่น่าเชื่อนะครับสังคมไทยมันจะมาถึงขนาดนี้วันนี้ เมื่อกี้นี่มีเพื่อนผมส่งมาเขาบอกมีช่อง YouTube ช่องหนึ่ง นะครับมีคนคนหนึ่ง ใช้ชื่อว่าคำว่าโค แต่โคอะไรไม่รู้ แต่คนคนนี้ก็เคยอ้างว่าทำงานกับตำรวจจะพาตำรวจไปจับคนนั้นคนนี้ปรากฏไปโพสต์ ไปแสดงความคิดเห็นใน YouTube ช่องหนึ่งบอกว่าอะไร ทำนองว่าผมเนี่ยไปรับเงินจากตำรวจมา ในคดีแตงโมนะตะกี้ผมได้ capture ส่งไปให้กับ ตำรวจชั้นผู้ใหญ่ให้ไปสอบถามคนนี้ได้ว่าทำไมมากล่าวหาว่าผมไปรับเงินตำรวจ คนคนนี้เป็นชอบไลฟ์สดอยู่ทางช่อง YouTube สมัยก่อนมี Facebook แต่ตอนนี้ Facebook ไม่มีแล้ว มีคำว่าโคอยู่ข้างหน้าสระโอคอควาย ก็ไปกล่าวหา ว่าผมรับเงินจากตำรวจ นะมีคน capture ส่งมาผมก็ส่งให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว นะก็ฝากผู้การสืบสวน ไปดูสิอืม ผมรับเงินจากตำรวจคนไหนอะไรไงมา ฝากท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติถ้าฟังอยู่ก็ช่วยไปถามคนนี้หน่อยคนนี้ชอบไลฟ์สด ชอบอ้างว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะเอาตำรวจไปจับคนนั้นคนนี้พรุ่งนี้จะเอาตำรวจไปจับคนนั้นคนนี้ นะครับคนคนนี้นะครับชอบชอบพูดแบบนี้ นะครับ ไปแสดงความคิดเห็น บอกว่าผมเนี่ยไปรับเงินตำรวจมา เนี่ยคดีแตงโมเนี่ยนะครับเพราะนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ช่วยไปสอบถามมานะครับนะคนคนนี้นะเป็นชอบไลฟ์สดทางช่อง YouTube อืม ชอบแฉคนนั้นคนนี้นะ นะครับ ตะกี้แจ้งไปแล้วแจ้งไปยังผู้การสืบแล้ว ให้ไปถามผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ นะครับ ที่มากล่าวหาว่าผม รับเงินตำรวจนะอืม นะครับแจ้งแจ้งผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปแล้ว นะครับ โซเชียลเดี๋ยวนี้แม่งบอกตรงแม่งโคตรสกปรกเลย คนดีๆแม่งอยู่ยาก ต้องคนเหี้ยถึงจะอยู่ได้นะ คดีแตงโมเนี่ย ชูวิทย์พูดถูกเฮียชูพูดถูก นะโกหกนะ ถ้าโกหกแล้วต้องโกหกให้ตลอดไปแม่งมีแต่เรื่องโกหก โกหกทั้งนั้นเรื่องโซเชียลแม่งโกหกหมด ฟันหักแม่งก็โกหก ทุกสิ่งทุกอย่าง มีคนจับแตงโมทุ่มลงเรือนะ เอาเชือกรัดคออะไรต่างโกหกหมดคือคนพวกนี้มันโกหกแล้วก็ต้องโกหกตลอดไปแบบชูวิทย์พูด แล้วคนพวกนี้แม่งแปลกอย่างอยู่ได้ เพราะคนในโซเชียลนี่แสดงความคิดเห็นอะไร เชื่อคนง่าย ถูกชักจูงง่าย นะด่าใครด่าทนงทนายด่าตำรวจด่าหมอ อย่างที่ผมบอกเมื่อวานไม่ต้องทำการบ้านแล้ว นะพอคนไหนก็ได้เราติดตามปุ๊บพอมันพูดอะไรปุ๊บยังไงปุ๊บไปไง นะ ตามเข้าไปฮะ พอตำรวจเขาจะดำเนินคดีบอกว่าอะไรโอ้อย่ารังแกประชาชน อย่าอย่ารังแกประชาชนป่าแล้วโอ้โหปั่นเรื่อง ข้อความเท็จเยอะแยะมากมาย ใส่ร้ายชาวบ้านก็ อย่างผมเนี่ยกล่าวหาว่าอะไรรับเงินตำรวจรับเงินผู้ต้องหาอะไรต่างเอาหลักฐานมาแล้วคนอย่างผมไม่มีเคยมีประวัติไป รับเงินใต้โต๊ะ นะครับ ผมไม่ได้เป็นคนที่มีปัญหาทางด้านการเงินผมก็ นะมีฐานะพอสมควรไม่ได้ร่ำรวยมากแต่ไม่มีปัญหาเรื่องตังค์ ผมไม่มีปัญหาเรื่องตังค์ไม่เป็นหนี้เป็นสินไม่มีความจำเป็นต้องไป รับเงินจากตำรวจหรืออะไรต่างไม่มีเนี่ยวันนี้ไอ้คนที่เป็นเจ้าของช่อง YouTube เนี่ย ใช้ชื่อว่าโคคอควายโค ก็ไปบอกว่าเนี่ยผมไปรับตังค์ตำรวจ ไอ้คนนี้ชอบอ้างตำรวจ ชอบอ้างว่าตัวเองเป็นคนดีแฉคนนั้นคนนี้ แจ้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเขาจะรายงานผมพรุ่งนี้ทราบ นะครับ ฝากนะครับใครเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ก็จะเชื่ออะไรนะต้องแบบทำการบ้านหน่อย นะครับอย่างคดีแตงโมเนี่ยโอ้โหด่าหมอด่าตำรวจด่าอะไรเขาทำงานเดี๋ยวเขาจะออกหมายจับเพิ่มแล้ว นะ ตอนนี้ก็สับขาหลอกอยู่เดี๋ยวก็จะออกหมายจับหมดแล้วคนที่ทำชั่วทำอะไรทั้งหลาย พวกนี้ได้เนี่ยไม่ได้ทำการบ้านอะไรหรอก นะครับ เวรกรรมมีจริง บางคนโกหกแล้วก็โกหกไปเรื่อยแบบชูวิทย์บอกโกหกกันตลอด นะครับ คือสังคมเดี๋ยวนี้มันพวกโซเชียลเนี่ยมันมันมันหลายหลายคนเป็นพวกขยะจริงๆนะครับ นะพอตำรวจจะจับบอกโอ้จะจับประชาชนเลยเปล่าเขาจับเฉพาะไอ้คนนี้เป็นต้นโพสต์ที่เอาข่าวปลอมมาหลอกลวงประชาชน นะครับ อันนี้เล่าให้ฟัง ผลการตรวจพิสูจน์วันนี้โอ้ชี้ชัดแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามกฎหมายนะผมมาเล่าให้ฟังนะผมไม่ได้อะไรมากนะ นะครับ เพราะฉะนั้นใครเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ขอให้มั่นใจในการทำงานตำรวจ ตำรวจกำลังสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานทนาย ของแม่น้องแตงโมคือผมก็พยายามช่วยทำอย่างไรให้เอาคนผิดมาลงโทษได้ แต่คนที่พวกหิวแสงทั้งหลายนี่โอ้โห ปั่นเรื่องเท็จโกหกอย่างนั้นอย่างนี้เต็มไปหมด บ้านเมืองวุ่นวายนะครับคนพวกนี้แปลกไม่มีคนเชื่อนะ โกหกแล้วโกหกอีก คนก็ยังเชื่ออีกแปลกนะ เพราะฉะนั้นฝากพี่น้องประชาชนนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนช่วยกันตอนนี้ผมมีเพื่อนเป็นนักข่าวหลายสำนักเขาบอกโอ้โหเนี่ยหมอพูดไม่เชื่อ นะเชื่อหมอดูเชื่อใครก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้มีความรู้อะไรเชื่อ หมอผ่าศพไม่เชื่อตำรวจพูดไม่เชื่อ ไปเชื่อใครก็ไม่รู้ซึ่งไม่รู้ ไม่ได้เกี่ยวข้องในคดีไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเชื่อหมด แปลก นะครับแปลกมาก เห็นไหม ทำการบ้านอะไร แล้วดูตอนจบเลยสุดท้ายเดี๋ยวตำรวจเขาก็ดำเนินคดีหมดนะ แปลก อันนี้เล่าให้ฟัง นะใครเป็น เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์จะเชื่ออะไรต่างๆทำการบ้านก่อน นะครับวันนี้ผมก็มาพูดแค่นี้ไม่ได้พูดอะไรเยอะ นะแล้วก็ไอ้เจ้าของช่อง YouTube ที่มีคำว่าโค นะไปบอกว่าผมรับตังค์ตำรวจเดี๋ยวจะมีผู้หลักผู้ใหญ่โทรไปหาคุณ นะครับ เนี่ยคนพวกนี้ดูงานการไม่ทำ นะครับเนี่ยเหล่านี้ วันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับ นะการผ่าศพวันนี้ก็ชัดเจนนะครับว่าการทำงานของตำรวจชอบด้วยกฎหมายและทุกสิ่งทุกอย่างเร็วๆนี้ก็อาจจะมีออกหมายจับคนเพิ่ม ถ้าพยานหลักฐานไปถึง อยากจะให้พี่น้องประชาชนนั้น นะครับ ให้กำลังใจตำรวจดีๆที่เขาทำงานให้กำลังใจทนายทนายเดชาทนายกฤษณะในการที่จะ ช่วยกับตำรวจในการค้นหาความจริงแล้วก็เอาคนผิดมาลงโทษวันนี้ผมมาดึกๆเนี่ยก็ฝาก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 แค่นี้ นะครับนะอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆนะครับ บางคนก็ไปยุว่าผมกับทนายตั้มทะเลาะกันวันนี้ผมกับทนายตั้มก็คุยกันไม่มีอะไรทะเลาะกันเลยไปปั่นกระแสไปอะไรต่างคือคนพวกนี้เป็นพวกขยะสังคมทั้งนั้นผมอยากจะฝากไม่มีผมก็ตั้มไม่มีอะไรทะเลาะกัน รณรงค์ไม่ได้ทะเลาะ รัชพลก็ไม่ได้ทะเลาะไม่มีอะไรปั่นกันไปเรื่อย นะครับก็ฝากไว้ นะครับอยากให้ฝากไว้ อืมนะครับก็คุยสั้นๆ นะครับ นะฝันดีราตรีสวัสดิ์ขอบคุณครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ราชาทรงพระเจริญเราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าพาหวานนำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น